ช่วงนี้เกมที่เป็นกระแสคงหนีไม่พ้นเกมปั้นม้าแข่งสาวอย่างอุมะมูซุเมะที่เพิ่งมีเซิร์ฟเวอร์ global และเปิดให้เล่นใน Steam ความเจ๋งของเกมนี้คือตัวละครทุกตัวจะ inspire มาจากม้าแข่งที่มีชีวิตอยู่จริงๆ ซึ่งหนึ่งในม้าที่ได้รับความสนใจอย่างมากในตอนนี้คือ Haru Urara ด้วยสถิติการแข่งขัน 113 ครั้ง แพ้รวดตลอดระยะเวลา 4-5 ปี น้องได้ลงแข่งขันเป็นประจำทุกเดือน เดือนละ 1-2 ครั้ง แต่ไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงอย่างนั้นเจ้าของของน้องก็ยังให้น้องลงแข่งอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งน้องได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ และกลายเป็นขวัญใจของคนญี่ปุ่น จนได้รับฉายาว่าดาวเจิดจรัสของผู้แพ้ทั่วทุกสารทิศ ความนิยมของน้องถึงขั้นที่อดีตนายกรัฐมนตรีโคอิซุมิ จุนอิจิโร่ยังเคยกล่าวถึงน้องไว้ว่า ผมเนี่ยอยากเห็น Haru Urara ชนะสักครั้งนะครับม้าตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ยอมแพ้ แม้จะพ่ายแพ้มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว จนในปี 2004 เจ้าของน้องก็ได้เกษียณน้องจากการแข่งขัน แต่ในปี 2025 นี้เกมอุมะมูซุเมะก็ทำให้น้องกลายเป็นที่พูดถึงของคนทั่วโลกอีกครั้ง เนื่องจากความน่ารักและ character ในเกมของน้องที่ดูสดใสและไม่ยอมแพ้ตามแบบฉบับม้าตัวจริงเลยทำให้ล่าสุดก็ได้มีนักท่องเที่ยวและแฟนๆของน้องจำนวนมากที่อยากไปเยี่ยมชมน้องที่ฟาร์ม แต่ว่าฟาร์มของน้องไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวทำให้แม้แต่คนญี่ปุ่นเองยังยากมากที่จะได้เจอน้องตัวเป็นๆ Haru Urara ไวรัลมากจนเจ้าของเกมอุมะมูซุเมะต้องออกมาประกาศขอความร่วมมือรักษากฎระเบียบในการเข้าเยี่ยมชมม้าในฟาร์ม แต่ทว่าชาวเน็ตก็ไม่ยอมแพ้ และมีมือดีได้ออกมาบอกว่า ถ้าอยากสนับสนุนน้องสามารถซื้อหญ้าสดให้น้องได้ ผ่านเว็บ namabokusobank.jp จนตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่ มีหญ้าสดรอต่อคิวให้น้องกินอยู่กว่า 2.4 ตัน เรียกได้ว่าถึงน้องจะแพ้ทุกการแข่งขัน แต่กลับชนะใจคนทั่วโลกได้ไม่น้อยเลยทีเดียว สุดยอดไปเลย Haru Urara